ก็สวัสดีครับ น้าๆ ที่รักการตกปลากดครับ ให้ดูน้ำบ้านหนองเรือครับ ยังบ่มีคนเบิ่งของผมอยู่ <laughs> ยังบ่มีคนเบิ่งอยู่ <laughs> โอ้ พี่ ตกหม่องนี้โลดนี่ เป็นหมายตกปลากดครับ บ้านหนองเรือครับ มาถึงหมายพอดี ฝนตกพอดี โอ้ ตรงนี้เป็นฝายครับ น้ำเต็มฝายเลย แต่ตรงนี้ครับ เป็นฝายเนาะ ฝายน้ำล้นนะครับผม น้ำล้น ตอนนี้น้ำอย่างเยอะครับ น้ำยังไหล โอ้ อันตรายครับ นี่ เข้าไปใกล้บ่ได้หรอกครับ ฝายบ้านหนองเรือครับ น้ำมาลวดฝายแล้ว ตรงนี้เป็นประตูน้ำครับ โอ้ น้ำ โอ้ เสียงปลาอืด แม่น งืดงาดงืดงาดอยู่นี่ น้ำวนครับตรงนี้ครับ เสียงปลาอืด งืดงืดงืดอยู่แถวนี้ โอ้ เป็นตาตกนี่ นี่เป็นตาตกอยู่นี่ ตรงนี้น้ำวนอย่างดี น้ำส่งอย่างดีครับ ฝายบ้านหนองเรือครับ อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ แม่นบ่เหรอ <laughs> บ่แม่นบ้านเฮามาได้อ่ะ อันนี้อิหยังก็เหรอ บ้านใหม่ชัยพจน์ เขตบ้านใหม่ชัยพจน์ครับ โอ้ ครับผม น้ำยังหลายครับ โอกาสได้มาตกปลากดนะครับผม วันศุกร์นะครับ บ้านหนองเรือครับ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ครับ แต่ว่าหม่องตรงนั้นจอกหลาย ฝั่งนี้สิจอกบ่หลายนี่ โอ้ เอามือกดออกหมด อันตรงนี้นี่ก็เป็นตาตกอยู่นี่ เป็นแป้นเลย โอ้ แต่หม่องนี้น้ำวนอย่างคักเลยนะ น้ำตีกลับตีเข้าตีออกดินี่ หมุนเลยนี่ บ้านหนองเรือครับ ฝายบ้านหนองเรือ ประตูน้ำและฝายบ้านหนองเรือครับ น้ำอย่างหลายเลยครับผม จะมาตกปลากด <laughs> เบิ่งหมาย เบิ่งหมาย
ปีนั้นเฮามาน้ำท่วมๆ มันก็ยังได้เด้เนาะ
ครับ
น้ำท่วมจนลวดพี่แหม
อันตะกี้เฮาแม่นเป็นนั่งตกหม่องถุงขาวๆ พุ้นติ ถุงขาวๆ น่ะ
ลงบ่มีหม่องนั่งแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ประตูน้ำบ้านหนองเรือ น้ำยังไหลเลยครับ แขวนบานครับ สองบาน แขวนเลย เปิดเต็มที่ โอ้ น้ำยังไหล เป็นตาปลากดตัวใหญ่ทอแขนนี่เนาะ อันนี้ก็ไหลลงมูลครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไหลลงสะแทด น้ำไหลลงสะแทดครับผม เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่ออยากมาตกนำกันเนาะ กินต้มปลา มาเด้อ ตกปลากดเด้อ น้ำกำลังไหลอย่างแฮงครับ น้ำหลายหลาย ใกล้สิเต็มตาฝั่งแล้ว น้ำ ประตูน้ำบ้านหนองเรือ ม่วนเนี่ย งานเกษียณแท้บาดนี่ เสียงร้องเพลงแล้ว เอาไหนพี่ ตกหม่องไหน ฟังไหน ทดลองไลฟ์สดเนาะ นี่ดีบ่สนอก ครับ น้ำอย่างสวยเลยครับ ปีก่อนๆ ก็เคยมาตกแบบนี้แหละครับ โอ้ มีตัวใหญ่เลยนี่ ได้สี่ห้าตัวนี่เป็นโลเลยครับ ประตูน้ำบ้านหนองเรือ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ น้ำเต็มเลยครับ ตรงนู้นเป็นฝายครับนั่น ตรงนู้น นู้นครับ เป็นฝายน้ำล้น เต็มฝายแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ว่าคนตกปลากดบ่ย้านแล้วครับฝนนะ <laughs> ย้านแต่บ่ได้ตกอย่างเดียว อ่ะ ไปตกปลากดกันเถอะ ฝากขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม สวัสดีครับ
ปีนั้นมันท่วม เดี๋ยวมาพ้อบักอักเนี่ย ที่มันมาเอาอยู่นี่ มันก็ตัวใหญ่น่ะ